ที่บ้านโรงบ่ม ตำบลโคกก่อ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดงาน สาธิตทดแทนการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โครงการส่งเสริมการหยุดการเผาในพื้นที่การเกษตร และโครงการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร สร้างเครือข่ายปลอดการเผา รณรงค์และสาธิตการเกี่ยวข้าวไถกลบงดเผาฟาง โดยจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดจัดขึ้นภายใต้โครงการของจังหวัดมหาสารคาม เกษตรปลอดการเผา ZeroBurn มุ่งสร้างมหาสารคาม มหานครปลอดการเผา โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการนำร่องการสาธิตเทคโนโลยีในการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรทดแทนการเผา จัดทำแปลงสาธิตการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อทดแทนการเผา โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรทดแทนการเผาที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ และเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนเกษตร เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าจังหวัดมหาสารคามได้ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนเกษตรเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรสร้างความรู้ความเข้าใจแก่เกษตรกรเพื่อสร้างเป็นวิทยากรด้านการทำการเกษตรปลอดการเผารวมทั้งสร้างชุมชนเกษตรปลอดการเผาต้นแบบตลอดจนได้มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีในพื้นที่ทั้งภาครัฐและเอกชนจัดงานรณรงค์ในท้องถิ่นร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ช่วงวิกฤตหมอกควันทางภาคเหนือรวมถึงจัดทำแปลงนำร่องสาธิตเทคโนโลยีการจัดการเศษวัสดุทดแทนการเผาจึงมั่นใจว่าเกษตรกรจะมีความเข้าใจและคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการเผาในพื้นที่เกษตรและสามารถนำความรู้นี้ถ่ายทอดไปสู่ประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีพร้อมกันนี้จังหวัดมหาสารคามร่วมกับบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมดำเนินงานเดินหน้ารณรงค์ให้เกษตรกรและประชาชนร่วมกันป้องกันและแก้ไขวิกฤตฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยให้ความสำคัญในการสร้างการมีส่วนร่วมเพื่อรักษาคุณภาพอากาศให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเร่งสร้างการรับรู้ให้เกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบจากการเผาในเวทีถ่ายทอดความรู้ต่างๆรวมทั้งให้ความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ในการแก้ไขและป้องกันปัญหาหมอกควันที่เกิดขึ้นจากการเผาและฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกิดจากสาเหตุอื่นๆตลอดจนการสนับสนุนมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรได้แก่การส่งเสริมให้เกษตรกรเตรียมพื้นที่เพาะปลูกโดยวิธีการไถกลบตอซังทดแทนการเผาการส่งเสริมการนำเศษวัสดุทางการเกษตรมาแปรสภาพให้เกิดประโยชน์เช่นการทำปุ๋ยหมักการปลูกเห็ดฟางการผลิตอาหารสัตว์การทำถ่านอัดแท่งหรือของประดับเป็นต้นนอกจากนี้เมื่อเกษตรกรหยุดการเผาในพื้นที่การเกษตรแล้วจะได้ห้าดีคืออากาศดีสุขภาพดีเศรษฐกิจดีสิ่งแวดล้อมดีและยังได้ปุ๋ยที่ดีจากธรรมชาติมุ่งเน้นให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งมีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมถึงมีรายได้ที่มั่นคงได้อีกด้วย
นี่คือที่หนึ่งครับนะครับ รับเงินรางวัล สี่พัน บาทครับ จากการแข่งขันมหกรรมกีฬาสนุกสนานคูโบต้า สามพันห้าร้อย บาท ลากแล้วแจกครับจากคูโบต้า